สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Good My Store สิบห้า ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้มาไลฟ์ในเวลาที่ไม่ค่อยไลฟ์นะคะก็คือ พอดีได้รับ ได้เห็นเขาแชร์มานะมันเป็นเรื่องด่วนที่ คนไทยถูกแบนไม่ให้เข้าอเมริกานะคะ แล้วก็ ถูกส่งกลับประเทศไทยนะคะ แล้วก็ติดแบล็คลิสต์ไม่รู้ว่า ห้า ปีหรือ สิบ ปีนะคะ ซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะด่วนพอสมควรนะคะ พิมพ์ก็เลย เอามาเป็น case study กรณีศึกษาให้กับแหนหลายคนที่จะเดินทางไปด้วยไม่ว่าจะวีซ่าท่องเที่ยวหรือว่าวีซ่าแต่งงานวีซ่าคู่หมั้นอะไร ต่างๆนะคะ พิมพ์ก็เลยวันนี้อยากจะมาพูดคุยประเด็นนี้นะคะว่าคนนี้ถูกแบนไม่ให้เข้าประเทศอเมริกาเพราะอะไร ก่อนหน้านี้มันก็เป็นเรื่องของผู้หญิงไทยที่มาด้วยวีซ่าคู่หมั้นนะ มาด้วยวีซ่าคู่หมั้น แล้วทีนี้ก็เป็นบ้าหอบฟางหอบของมานะคะ แล้วปรากฏว่าถูกตม.ไม่ให้เข้าประเทศแบนนะคะ วันนี้พิมพ์ก็เลยอยากจะมาบอกว่า อ่ามันมีกรณีไหนบ้างนะคะ ที่เขาไม่ให้คุณเข้ามา และยิ่งตอนนี้นะคะ ประเทศไทยนะ ประเทศไทย ทำให้การใช้กัญชานะคะ ถูกต้องตามกฎหมาย มีส่วนผสมของกัญชานั้นในอาหารไม่ว่าจะเป็นปลาร้าแจ่วบองสารพัดสารเพนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวว่าที่ไทยแถวข้าวสารนี่ก็คือสับๆมามวนขายข้างถนนกันเต็ม ในหลายผลิตภัณฑ์มีกัญชา แม้ว่าอเมริกานะคะ บางรัฐ จะอนุญาตให้กัญชานั้นถูกต้องตามกฎหมาย แต่ไม่ใช่ทุกรัฐนะนะคะ ไม่ใช่ทุกรัฐ แล้วก็ไม่ใช่ทุกประเทศนะคะ ที่เขาอนุญาตกัญชา ดังนั้นอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือที่คุณห้ามเอามาไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง ไม่ว่าจะเป็นของกินปลาร้าแจ่วบองอะไรพวกนี้นะ ที่มีส่วนผสมของกัญชานะคะ ห้ามเอาเข้าใส่กระเป๋าของคุณบินไปประเทศไหนก็ตามนะคะ ห้ามเลยนะนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ในบางประเทศนะนะคะ คุณน่ะนอกจากจะถูกแบนแล้วคุณยังติดแบล็คลิสต์นะคะ น้องคนนี้นะเข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว แม่เขา ทำเรื่องวีซ่าท่องเที่ยวให้น้องมา แล้วทีนี้ก็คือ พอรู้ว่าลูกตัวเองจะบินมาเพื่อนๆของแม่ที่อาศัยอยู่ที่อเมริกาก็เลยฝากยามา ในนั้นมียาลูกกลอน มียาแก้ปวดฟัน มียาแก้อักเสบ มียาโรคเกาต์สารพัดสารเพ แพ็คใส่กระเป๋าให้ลูก แล้วก็ คนที่แพ็คนะเป็นพี่สาวของแม่ แล้วทีนี้ก็คือเด็กนะไม่รู้นะนะคะ พอมาเข้าตม.ตม.ผ่านมาถึงศุลกากร ศุลกากรเปิดกระเป๋าในนั้นนะคะ ไม่มีอย.ยาไม่มีอย.
ศุลกากร ไม่อนุญาตให้เข้าประเทศ ศุลกากรส่งกลับในคืนนั้นคืนเมื่อวานนี่เองนะคะไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้เมื่อวาน คือน้องมาน้องคนนี้มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวมาถึงเมื่อวานนี่เองแล้วทีนี้ก็คือเขาไม่ให้เข้านะคะเขาส่งกลับเลยนะคะแล้วทีนี้เขาก็โทรหาแม่บอกว่าเขารู้นะว่าเด็กนะไม่รู้หรอกว่าผิดกฎหมายแต่ว่ายาไม่มีอย.ดังนั้นพิมอยากจะฝากให้กับแน้หลายคนนะคะว่าเวลาที่คุณจะไปประเทศไหนนะนะคะยาที่มันไม่มีอย.อย่าเอามานะคะอย่าเอามาเพราะพวกนี้มันผิดกฎหมายของเขาเมื่อก่อนนะมันอาจจะไม่ซีเรียสมากนะแต่ตอนนี้เขาซีเรียสในหลายๆประเทศอเมริกาบางอย่างคุณเอามาได้นะอย่างพิมพ์ไปเห็นนะบางคนจะเอาต้นไม้มาคุณเอาต้นไม้มาไม่ได้นะผิดกฎหมายนะคะ ผิดกฎหมายแล้วทีนี้ก็คือบางคนก็เอาดินมาเอาต้นมะพร้าวมาพวกนี้นะผิดกฎหมายหมดพวกอาหารมีส่วนผสมของพวกเนื้อสัตว์ พวกไก่พวกหมูพวกวัวพวกอะไรต่างๆพวกนี้นะ ผิดกฎหมายในหลายคนนะนะคะ ในหลายคนไม่รู้ ก็เอามาเอามาแล้วทีนี้เขาจะมีเอกสารให้คุณสำแดงเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจหากน้องคนนี้นะพิมพ์ไม่แน่ใจนะว่าหากน้องคนนี้สำแดงนะ เขาอาจจะรอดนะคะแต่น้องอาจจะไม่รู้น้องเลยไม่ได้สำแดงพอน้องไม่ได้สำแดงปุ๊บเจตนาคือการซุกซ่อนเข้าประเทศเขาโดนนะคะโดนแล้วประเทศต่างๆนะจะโดนแบ็คลิสต์นะนะคะโดนแบ็คลิสต์ห้าปีถึงสิบปีแต่น้องคนนี้พิมพ์ไม่แน่ใจนะว่าโดนกี่ปีแน่นอนนะคะว่าวีซ่าท่องเที่ยวอาจจะถูก cancel ก่อนหน้านั้นก็ที่น้องคน ที่น้องคนหนึ่งที่เข้ามาด้วยวีซ่าคู่หมั้น นางถูกแบนนะคะไม่ให้เข้าประเทศงานเข้านะคะ ดังนั้นนะเราจะไปประเทศไหนนะ เราอย่าเป็นบ้าหอบฟาง อย่าไปถือเอาถือนู่นถือนี่มานะคะแล้วยิ่งพวก พวกยาพวกยาพวกนี้นะคะไม่มีใบรับรองแพทย์นะ จะต้องเป็นยาที่แบบว่ามีฉลากภาษาอังกฤษชัดเจน ทุกครั้งที่พิมพ์บินกลับไทยนะพิมพ์จะถือเฉพาะยาที่มีอย.แค่นั้นแล้วพิมพ์ก็จะสำแดงนะคะก็คือจะไม่ได้ถือมาเยอะนะพวกยาที่แบบว่ามันเป็นพวกที่เขาแบบว่าไม่มีอย.ไม่มีอะไรพวกนี้แบบยาพวกลูกกรพวกนี้นะ นะคะลูกกรพวกโรคเกาต์เหมือนยาพวกอะไรนะเขาเรียกว่ายาชุดใช่ไหมนะคะบางคนน่ะเขาชอบยาชุด ดังนั้นฝากไว้ให้เป็นแนวคิดนะคะให้กับแหนหลายคนที่จะบินเข้าประเทศอื่น เช็คข้อมูลของเขาก่อนว่าประเทศเขาห้ามอะไรบ้าง ยิ่งตอนนี้นะนะคะประเทศไทยกัญชาถูกกฎหมายเครื่องสำอางก็มีกัญชา พิมพ์ระยอมจริงๆนะคะเครื่องสำอางก็มีกัญชา หาคุณอาเอามาติดเอามาทานะแล้วเข้าประเทศเขานะ เขาตรวจเจอนะคะงานเข้านะคะงานเข้านะคะไม่ได้เข้าประเทศเขานะ ดังนั้นนะอย่าหาทำเด้ออย่าหาทำนะคะอย่าหาทำ แม่เขาแบบว่าเออบอกว่าสงสารลูกเขามากเขาไม่รู้ทำไงเพราะน้องโดนส่งกลับ โดนส่งกลับเพียงเพราะ ยาไม่มีอย.ผิดกฎหมายนะคะ ยาคุณซูซี่พี่ปายนะคะค่ะคุณต้าค่ะคุณออนนะคะคุณนิชากรนะคะวันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะเป็นมันเป็นเรื่องด่วนจริงๆนะนะคะเป็นเรื่องด่วนที่อยากที่ให้ในหลายคนรู้ไว้นะคะรู้ไว้ อาหารบางอย่างนะพี่บอกนะคะว่าคุณเวลาคุณไปประเทศนอกนะนะคะคุณไปประเทศนอก ในหลายๆประเทศนะคนไทยก็อยู่เยอะคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณอดตายหรอกนะคะให้แต่คุณมีเงิน นะคะให้แต่คุณมีเงินคุณสามารถที่จะสั่งทางออนไลน์ได้เยอะมากในอเมริกานี่คนไทยอยู่เยอะเยอะมากๆนะคะ ไปทาง Amazon ไปทาง eBay คุณก็สามารถสั่งอาหารไทยได้เยอะเยอะมากนะคะ ดังนั้นนะไม่ต้องกลัวอดตาย ให้แต่มีเงินมีเงินอย่างเดียวนะคะคุณอยู่ไหนก็รอด <laughs> พูดจริงๆเลยนะคะอยู่ไหนก็รอดไม่จำเป็นที่ต้องหอบหิ้วมานะคะและพวกยานะคะคุณ ไม่ชัวร์นะคะก็ ไม่ต้องเอามานะคะไม่ต้องเอามาดีที่สุดเหมือนกับน้องที่ แถวหมู่บ้านที่เขาย้ายมาด้วยวีซ่าคู่หมั้นมันไม่กล้าเอาอะไรมาเลยนะนะคะพิมก็บอกมานะว่าห้ามเอานี่เอานี่เอานี่มานะแกอย่ามานะนะคะ ใช่ค่ะพี่ปายกัญชาไม่ได้ถูกกฎหมายทุกประเทศนะและประเทศไทย พิมจะกลับไทยพิมก็ยังกังวลอยู่เลยว่าเวลาที่ไปกินข้าวไปกินอาหารเนี่ยเราต้องกล้าต้องถามเขาก่อนไหมว่าเขาใส่ใส่ส่วนผสมของกัญชา นะคะเพื่อเพิ่มรสชาติอะไรพวกนี้นะคะเจ้าคุณกมลพันธ์นะคะเผื่อไปกินแล้วแพ้กัญชาซี่ม่องเท่งมาทำยังไงนะคะ ดังนั้นต้องต้องระมัดระวังนะเพราะว่ามัน มัน ไม่รู้อ่ะพิมพ์คิดแปลกๆเห็นแปลกๆนะที่แบบว่าเขากัญชามาใส่เครื่องสำอางนะแล้วเรา แบรนด์นะแล้วเราไปซื้อมาทานนะหากเราไม่รู้อ่ะมันจะเป็นยังไงนะคะแล้วทีนี้เราติดตัวมานะ งานเข้านะคะงานเข้า ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะหัวจะปวดเลยกับเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะพิมพ์พูดนะว่าเพราะอะไรเพราะคุณมีสิทธิ์ที่จะถูกแบนได้ ไม่ให้เข้าประเทศ ติดแบ็คลิสต์นานด้วยนะนะคะกว่าที่จะถอนแบ็คลิสต์ได้นะคะ <laughs> คุณอภิรักษ์นะคะคือพี่ไม่เข้าใจนะคะพี่ไม่เข้าใจนโยบายนะคะของกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่ผลักดันให้ถูกต้องตามกฎหมายพี่ไม่เข้าใจ นะคะพอเมื่อเช้าเนี่ยนั่งอ่านนั่งฟังข่าวนะที่บอกว่าที่ข้าวสารนะที่เขาสับสับสับมามวนมวนแล้วก็มานั่งขายกันจงครึ่มนะ เฮ้ยแบบมันขนาดนั้นเลยเหรอ นะคะ มันขนาดนั้นเชียวประเทศไทยเรามาถึงมาถึงจุดนี้แล้วอ่ะที่กัญชาถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เหมือนจะไม่มีแนวทางการควบคุมที่ดี และตอนนี้นะก็มีบางบริษัทเอามาใส่เครื่องสำอาง เอามาใส่ปลาร้านะเอามาใส่น้ำน้ำปลาร้านะ คือแบบฟังแล้วอึ้งอ่ะนะคะ ฟังแล้วอึ้ง ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะใช่ค่ะคุณกมลพันธ์ไม่เข้าใจ กลัวนะ กลัวว่า เอ่อ เราไปกินแล้วเผื่อเราแพ้นะคะ แพ้ แพ้กัญชาเราไม่เคยกินเนาะทั้งชีวิต <laughs> ไปกินแล้วแพ้มานะคะ งานเข้า คือมันต้องจะกำจัด เออ มันต้องจำกัดนะคะพี่ปายว่าใครมีสิทธิ์ครอบครองไม่มีสิทธิ์ครอบครองอะนะคะ แล้วต้องต้องต้องออกกฎหมายควบคุมอย่างชัดเจนนะ แต่นี่เห็นแบบว่ามันไม่ได้ชัดเจนอะไรเลยนะ ฟังเห็นแล้วก็งงไม่เข้าใจนะคะ ไม่เข้าใจ งงมากกับกับเรื่องกัญชาเนี่ย <laughs> คือมันเราไปกินแล้วก็เราจะไปยิ้มกัน ยิ้มกัน ยิ้มปุยิ้มปุ้ยกันอยู่นะคะ ยิ้มปุยิ้มปุ้ย ดังนั้นก็ระวังกันไว้นะ เพื่อนๆจะไปทาครีมทาอะไรนะ <laughs> มีส่วนผสมของกัญชา โอ้ยหัวจะปวดนะคะ คุณออน หัวจะปวดนะคะ มึนงงมากนะคะ คุณนิชากรนะคะ มึนงงจริงๆนะคะ ไม่รู้จะไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ จ้าสวัสดีค่ะ คุณกมลพันธ์นะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้สึกว่ากังวลไม่น้อยนะ กับอ่าเยาวชน เยาวชนรุ่นใหม่ๆที่เขามา มาเจอเรื่องกัญชาพวกนี้นะ มันจะใช้ชีวิตกันยังไงนะ รุ่นรุ่นรุ่นสูงวัยมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งพอรุ่นเด็กๆนะคะ คือ อ๋อ <laughs> พี่ปายิ้มนอนยิ้มอยู่หรือเปล่า โอ้นะคะ หัวจะปวดนะคะ ใช่ค่ะคุณต้านะคะ ไม่ไหวนะเปิดผับไม่ถึงตีสองพิมพ์ว่าโควิดมันจะกลับมาระบาดอีกนะนะคะโควิดจะกลับมาระบาดอีก นะคะ <laughs> งงมากเลยใช่ไหมคะ หัวจะปวดเลยนะคะ หัวจะปวดใช่หมอ คือแบบไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่ามันยังไงนะนะคะ เครียดเหมือนกันนะ ฟังฟังข่าวแล้วนะคะ ฟังข่าวแล้วรู้สึกเครียด เครียดกับกับกัญชาเนี่ย <laughs> คุณแจ็คกี้นะคะ คือหัวจะปวดมากนะ ไม่รู้ยังไงอ่ะ พิมพ์ว่ามัน มันต้องยกเลิกอ่ะ มันมันมันเอาไม่อยู่อ่ะ กฎหมายไทยเอาไม่อยู่นะคะ แล้วก็ไม่มีมาตรการการควบคุมที่ชัดเจน นะคะ <laughs> คุณอภิรักษ์ ปวดหัวจริงๆนะคะ ปวดหัวจริงๆ รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะ เครียด เครียดนะคะ กับกับ กับสิ่งที่มันมันเกิดขึ้นนะมันมันเป็นอะไรแปลกๆนะนะคะ แปลกมากๆ ไม่เคยไม่เคยเจอแบบเนี้ย แล้วไม่มีมาตรการนโยบายของการควบคุมที่ดีนะคะ น่าจะใช่นะคะคุณฉายาลักษณ์เพราะว่าอะไรเพราะว่าพิมพ์ฟังข่าวเมื่อเช้านี้บอกว่าเขาขายเขาตั้งเขาตั้งโต๊ะข้างถนนนะสับสับกัญชามามวนมวนขายนะคุณคิดดูนะว่าหากคนซื้อไปสูบสูบสูบกันแล้วทีนี้มันหลอนน่ะ ทำร้ายคนอะไรต่างๆนะคะ นะคะ หัวจะปวดเลยนะหัวจะปวดเลย นะคะ อืม ไม่รู้ยังไงดังนั้นนะคะฝากเพื่อนๆนะคะว่าตอนนี้มันมันมี ส่วนผสมของกัญชาเยอะมากนะคะต้องระวังอย่าอย่าให้ไปไหนมาไหนอย่าติดตัวนะ เดี๋ยวจะงานเข้านะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆวันนี้แวะมาพอดีมันเป็นเห็นเขาลงในกลุ่มคนไทยนะเออมันเป็นเรื่องด่วนจริงๆนะคะก็เลยแวะมามาอัปเดตข้อมูลให้รู้เป็นข้อมูลว่าในหลายประเทศเขาไม่อนุญาตนะคะเรื่องของกัญชาแล้วก็พวกยาพวกของต้องห้ามทั้งหลายห้ามเอาเข้านะไม่งั้นถูกแบนมาไม่คุ้มนะคะไม่คุ้มวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะไปปวดหัวต่อกับเรื่องกัญชานะคะ ก็แวะมาเจอกันวันหลังนะคะขอบคุณค่ะ